หาตั้งนานกว่าจะเจอ ต้องลงไปตามที่เขาบอก โอ้หืมขาแทบหัก โอ้ นี่คือร่องรอยที่ทิ้งไว้สินะ โอ้ย ขาหักรอบสอง มันอยู่ไหนกันเนี่ย ที่นี่มันมืด เกินไป การหาตัวก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วล่ะ มันอยู่ไหนกันเนี่ย คงไม่ใช่มุดลงใต้ดินไปแล้วสินะ อืม ดีนะฉันเอาชุดวูล์ฟเวอรีนมาด้วย ใส่เลยแล้วกัน เผื่อว่ามันโผล่มาตรงหน้าจะได้ต่อสู้ได้ทัน ที่นี่มีแต่พวกสัตว์ประหลาดเลเวลต่ำเท่านั้น แต่ถ้าเราจัดการตัวนี้ได้ โลกเราก็จะปลอดภัย แต่ที่นี่ดูท่าทางจะไม่มี ถ้าเรามาผิดแล้วก็คงเสียเวลาน่าดูเลยแหละ มันอยู่ไหน อยู่ในรูนี้เปล่า โอ้ย ดีนะ เรามี healing factor กินยาแป๊บ มองไม่เห็นหาอะไรเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นอะไรอะว้าวนี่เหรอ มาดิ มาดิ อือหือ นี่เหรอตัวที่เขาบอก มึงแข็งแรงมาก แต่กรงเล็บกูแข็งกว่า รู้จักไหมอะไรมันเทียม โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ ไอพวก ไอพวก monster แล้วว่าต่ำเราไป กูจะตี โอ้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  ดีนะ กูมี healing factor กูไม่เป็นไร นี่เราก็สู้กันมาเกือบสองชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่มีใครยอมใคร โอ้ยนี่ก็แข็งเหลือเกิน ตาย ตายซะมึง อือหือ กูเลยอะไรมันเทียม แทงไม่เข้ามาเลยได้ไง เฮ้ย ว้าว มาสิ อยู่ข้างบน ไม่ได้อยู่ในถ้ำแล้ว มา ย่า ย่า ว้าว โอ้มาดิ แข็งเหลือเกิน โยนออกมาข้างนอกคิดว่าสู้กูได้เหรอโอ้ย อิสวะ ไอสัตว์ ไอเหี้ย โอ้ย อือหือเหลือแต่กระดูก โอ้ย ถ้าเราไม่มี healing factor เราแตกไปตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้ว โอ้ย อือหือมาหนึ่งฮิว ยังไงล่ะ ตกใจนะพลังฮิวฉันสินะ healing factor มันดีจริงๆ โอ้ย ชุดวูล์ฟเวอรีนนี่ดีสุดยอดเลย แม่ง เอ้ย อือหือ แต่ทำไมกูมีทั้งสองกรงเล็บ ทำไมกูไม่ใช้ทั้งสอง กูใช้เล็บเดียวทำไม ไม่เป็นไร เล็บเดียวก็เฟี้ยวได้ ย่า โอ้ย อันนี้ก็แข็งแกร่งเหลือเกิน โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย เหนื่อยชี้เชี่ยเลย เฮีย โอ้ย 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 ถอดชุดก่อน โอ้ย โอ้ย โอเค ถึงเวลากลับแล้วจะกลับไงเนี่ย เออ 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 หนาวเหลือเกิน ทำไมมันก็อยู่ที่หนาวๆนี่ด้วยเนี่ย หวังว่าจะมีคนมารับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าทำไมผมถึงไม่อยู่ตรงนี้ และผมกำลังทำบ้าอะไรอยู่ ผมจะย้อนเหตุการณ์ให้คุณฟัง แต่ ต้องให้เร็วๆหน่อยแล้วกัน แล้วฉันก็บอกว่า อ้าว มันอยู่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องตกใจแล้วคุณสตีฟ คุณคือผู้ถูกเลือก ของฉัน เข้าใจไหม
ว้าว ผมไม่มีประเภทไม้ป่าเดียวกันหรอก
เนี่ย ไม่คิดอย่างนั้นหรอก
เออ โทษทีพอดีว่า
อ่าฮาเล่าเลยดีกว่า คือคุณไม่โลกกินาด
ว้าว ใจเย็นๆเดี๋ยว ฉันทำให้โลกพินาศเหรอ
ใช่และคุณจะทำให้คนกอบกู้ประวัติของคุณและโลกใบนี้
นี่ผมจะได้กอบกู้งั้นเหรอ
และเพื่อไทม์ไลน์แห่งชีวิตคุณด้วย
เรื่องนี้มันอาจจะฟังดูบ้า แต่ติดตาม อี พี หน้าดีกว่า